ขนมจีบเมืองตรังไส้สังขยาไซส์มินิ ขนมจีบสังขยาสูตรโบราณลำพูรา อบใหม่จากเตา ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าการทำไส้สังขยาแบบสูตรดั้งเดิม คือการใช้เตาถ่านทำให้ไส้สังขยาของเรานั้นมีความหอม ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน จุดเด่นของเราคือไส้แน่น แป้งกรอบ หวานน้อย ไม่ใส่วัตถุกันเสียแต่งกลิ่นใด ๆ ราคา 129 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 387 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
สหรัฐยุโรปกระอักค่ะมหาอำนาจใหม่ขึ้นแทนที่รัสเซียจีนอินเดียผงาดไล่ต้อนจนมุม จากที่มีรายงานความคืบหน้าของสถานการณ์ในรัสเซียยูเครนนะคะ โดยทางด้านกองทัพรัสเซียเผยแผนสงครามเฟส 2 เดินหน้ายึดทั้งฝั่งตะวันออกและตอนใต้ของยูเครน เชื่อมดินแดนที่รัสเซียยึดเข้าด้วยกัน ขณะที่ทางยูเครนค่ะยังเร่งประสานขออาวุธจากกลุ่มพันธมิตรให้ส่งมาช่วยเหลือตามสัญญาเพราะเกรงว่าอาจจะรับกำลังของกองทัพรัสเซียไม่ไหว รวมทั้งอาวุธล็อตใหญ่ที่นาโต้และสหรัฐส่งให้ก่อนหน้านี้ มีรายงานว่าถูกทำลายเกือบหมดสิ้น ทั้งนี้ท่าทีการเคลื่อนไหวของสหรัฐที่เข้ามามีบทบาทต่อสงครามรัสเซียยูเครนทำให้นักวิชาการมองว่าในอนาคตขั้วอำนาจโลกจะเปลี่ยน จากที่สหรัฐเคยคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง และในปลายปีนี้สหรัฐจะเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนอาหารประชาชนจะอดอยากมากกว่าเดิมล่าสุดค่ะในเพจ Facebook ของ World Update ก็ได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่าสหรัฐและยุโรปกุมขมับถูกมหาอำนาจใหม่รัสเซียจีนอินเดียไล่ต้อนเข้ามุมอับแล้ว สิ่งที่สหรัฐผู้ควบคุมระเบียบโลกเก่ามาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ยึดแนวปฏิบัติมาคือเอาสิ่งที่ตนต้องการแต่ไม่สนใจวัฒนธรรมท้องถิ่นเมื่อจะยึดประเทศใดก็จะมุ่งทำลายยอดพีระมิดผู้นำประเทศนั้นก่อนโดยการลอบสังหารโค่นล้มรัฐบาลหรือใส่ความว่ามีอาวุธเคมีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วจึงเฮโลยกพวกไปรุมตีเช่นเกาหลีเหนือเวียดนามลาวกัมพูชาอิรักลิเบียซีเรียอัฟกานิสถานจากนั้นก็ปล่อยสังหารทหารและฐานพีระมิดประชาชนในประเทศนั้นหลักหมื่นแสนล้านรายตามแต่พอใจแล้วจบด้วยยึดทรัพย์ประเทศนั้นเอากลับบ้านต่างจากรัสเซียที่จบสงครามโลกครั้งที่2ถ้าไม่ขัดแย้งในดินแดนติดกันก็ยังไม่ได้ก่อสงครามกับใครแต่ถ้าประเทศพันธมิตรร้องขอว่าถูกสหรัฐและพวกรังแกขอความช่วยเหลือรัสเซียจะไม่รีรอและไปจังก้าปกป้องทันทีโดยไม่เรียกร้องอะไรเพราะชาติเหล่านั้นก็ย่อยยับจากสหรัฐและพวกมากแล้วเช่นเกาหลีเหนือเวียดนามอิรักซีเรียที่รัฐบาลเมียนมาชุดปัจจุบันรอดจากกรงเล็บสหรัฐก็เพราะจีนและรัสเซียจังก้าปกป้องไว้ ดังนั้นรัสเซียกับสหรัฐจึงมีแนวคิดต่างกันแบบน้ำกับน้ำมัน รัสเซียเป็นน้ำดับไฟ แต่สหรัฐเป็นน้ำมันราดไปบนกองไฟให้ลุกโชนยิ่งขึ้น เมื่อรัสเซียมหาอำนาจอาวุธพลังงานอาหารและจีน มหาอำนาจทางเศรษฐกิจการค้าประกาศระเบียบโลกใหม่ ที่จะใช้น้ำไปดับไฟจากน้ำมันที่สหรัฐและพวกไปจุดไว้ทั่วโลก ยอมทำให้ชาติตะวันตกที่ครองโลกมานานหลายศตวรรษ และมีอภิสิทธิพิเศษเหนือชาวโลกมาตลอด ต้องสูญเสียอำนาจนั้นไปต้องดิ้นเฮือกสุดท้ายก่อกวนต่อต้านรัสเซีย และจีนทุกวิถีทางที่จะไม่ให้โลกสงบสุขได้โดยง่าย โดยวิธีการที่ใช้มาตลอดคือสร้างสถานการณ์เองโกหกเองแล้วบอกว่าเป็นฝีมือรัสเซียกับจีน แต่เมื่อโลกเข้าสู่สังคมโซเชียลอินเทอร์เน็ต การหลอกลวงแบบเก่าเริ่มใช้ไม่ได้ผล ชาวโลกร่วมกันจับผิด และเห็นความไม่เป็นธรรมมากมายที่ชาติตะวันตกสร้างวีรกรรมไว้ การยอมรับระเบียบโลกใหม่แล้วทำลายระเบียบโลกเก่าพุ่งสูงขึ้นตลอดเวลา สังคมโลกเริ่มรังเกียจไม่ต้อนรับ และไล่ต้อนชาติตะวันตกให้กลับไปอยู่ในมุมอับเล็กๆ ได้ปรากฏขึ้นทั่วโลกแบบไม่เคยพบมาก่อนในหลายทศวรรษ ที่สุดแสบคือบางอินเดียที่อังกฤษอดีตเจ้าอาณานิคมส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไปขอร้องว่าหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซีย แต่ทางการอินเดียบอกว่าอังกฤษซื้อน้ำมันรัสเซียมากกว่าอินเดียอีก ให้อังกฤษทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนส่วนจีนที่เคยเสียดินแดนตกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษสหรัฐและชาติตะวันตกก็ขายของลูกเดียวตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันรถไฟฟ้าที่สหรัฐอังกฤษและยุโรปใช้กันอยู่ทุกวันนี้สูบเงินชาติตะวันตกแปลงเป็นทองคำมาเข้าจีนอย่างเดียว เฉพาะสหรัฐปี 2563 ซื้อของจีนบักโกรกมากกว่า 20 ล้านล้านบาท แทบจะปูถนนด้วยทองคำให้จีนทั้งประเทศอยู่แล้ว สหรัฐขู่อะไรจีนก็ไม่สน ขู่ว่าอย่าซื้อพลังงานรัสเซีย อย่าค้าขายกับรัสเซีย อาเซียจีนพยักหน้างึกๆแล้วก็ก้มหน้าลงนามสั่งซื้อน้ำมันก๊าซถ่านหินจากรัสเซียเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาซะงั้น ธุรกิจอะไรที่ชาติตะวันตกถอนตัวไปจากรัสเซีย ทั้งจีนอินเดียก็แห่หอบเงินไปลงทุนกว้านซื้อเทคโอเวอร์หมดค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนมสูตรโบราณฮะนั่นก็คือกายศาสตร์นั่นเองครับ อันนี้ครับคือกายศาสตร์ขนาด 200 กรัมนะฮะเป็นขนมกายศาสตร์สูตรโบราณครับคุณผู้ชมครับ ใช้ข้าวพองใหม่ ๆ เลยนะฮะกวนกับน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะฮะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่ๆจากเตานะครับ ตามด้วยงาคั่วหอมนะฮะรับประกันเลยนะครับ เนื้อนิ่มไม่แข็งทานง่ายแน่นอนนะฮะทำสดใหม่แน่นอนนะครับหอมๆเลยไม่มีค้างสต็อกอย่างแน่นอนแหละครับกายศาสตร์ขนาด 200 กรัมครับในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ครับซื้อ 4 ห่อในราคาเพียง 396 บาทเท่านั้นนะฮะแถมส่งฟรีไปด้วยเลยล่ะครับ